สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกม วันนี้เราอยู่กับ Black Desert Online นะคะ โดยที่อยู่กับคลิปกิจกรรมประจำ patch วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกสาม นะคะ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้กิจกรรมมีแค่กิจกรรมเดียวนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะสั้นมากเลยทีเดียว แม่บ้านก็เลยขออนุญาตยุบรวมคลิปกิจกรรมกับคลิปร้านค้าเพิร์ลไว้ด้วยกันนะคะ วันนี้ก็อ่ะวันนี้แม่บ้านตื่นสายนะคะ คลิปก็เลยมาช้าหน่อย โอเค เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะคะอ่ะกิจกรรมนะคะ มีกิจกรรมเพิ่มรางวัลภารกิจท้าทายสุดท้ายของบัตรผ่านซีซั่นนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับว่าคนที่ย้ำนะคะ คนที่ยังไม่ได้จบการศึกษานะคะ ก็สามารถทำได้ โอเค เขาบอกว่าระยะเวลากิจกรรมนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม นะคะ ก็เขาเนี่ยได้เพิ่มเอ่อภารกิจท้าทายสุดท้ายของบัตรผ่านซีซั่นเข้ามานะคะ โดยที่รายละเอียดก็มีดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง ให้สำเร็จภารกิจท้าทายบัตรผ่านซีซั่น ซ้ำช่วยผูกขาด้วยตัวละครซีซั่นภายในระยะเวลากิจกรรมนะคะ สอง นักผจญภัยที่สำเร็จซ้ำช่วยภูคาเมื่อเชื่อมต่อตัวละครอีกครั้งหนึ่ง จะได้รับรางวัลเพิ่มทางภารกิจท้าทายตัว Y นะคะ ข้อควรระวังค่ะ เขาบอกว่าหากวันที่เราเอ่อสำเร็จภารกิจท้าทายและวันที่เชื่อมต่อเกมอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันแตกต่างกันเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับรางวัลทางภารกิจท้าทายหรือว่าตัว Y นั่นเองนะคะ คือเขาบอกว่าเช่นสำเร็จเงื่อนไขภารกิจท้าทายในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะคะ แต่ว่ากลับมาเชื่อมต่อเกมอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคือภารกิจท้าทายนี้นะคะ มันจะถูกรีเซ็ตเวลาเที่ยงคืนของทุกวันนะคะ สำเร็จได้ตระกูลละหนึ่งครั้งต่อวันเท่านั้น รางวัลสำเร็จภารกิจท้าทายนี้เมื่อทำสำเร็จแล้วสามารถเก็บสะสมไว้ได้นะคะ เอ่อ ไอ ภารกิจซ้ำช่วยภูคานะคะ คือภารกิจท้าทายสุดท้ายของบัตรผ่านซีซั่นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สำเร็จภารกิจท้าทายนี้ก็จะไม่ได้รับไอเทมกิจกรรมนะคะ ให้ทุกคนเร่งมือเข้าพึบๆ โดยที่มันจะมี เขาบอกไว้แค่ว่าภารกิจท้าทายซีซั่นเนี่ย หนึ่งบวกหนึ่งนะคะ เงื่อนไขสำเร็จภารกิจก็มีแค่เมื่อรับรางวัลสำเร็จภารกิจท้าทายซ้ำช่วยคุกคานะคะ รางวัลที่จะได้ก็คือซีซั่นกล่องรางวัลบรรลุเป้าหมายหนึ่งอันนะ แล้วก็มีภารกิจท้าทายบัตรผู้ดำหนึ่งบวกหนึ่งค่ะ ก็ เขาเขียนว่าเงื่อนไขคือเมื่อนักผจญภัยที่ซื้อบัตรผู้ดำรับรางวัลสำเร็จภารกิจท้าทายซ้ำช่วยคูคา ก็จะได้รับเอ่อคัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop ไอเทมเพิ่มอีกหนึ่งอันนะคะ ก็ไอ บัตรผ่านซีซั่นเนี่ยมันจะอยู่ ตรงที่อยู่บนหัวเราของตัวละครซีซั่นนะคะ ก็คือเหมือนได้รับรางวัลเพิ่มอะไรประมาณนี้ แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเราภารกิจซ้ำช่วยบุคาเนี่ยคือให้เราทำอะไรนะคะ อันนี้แม่บ้านก็พาไปดูไม่ได้จริงๆนะ เนื่องจากว่าตัวละครแม่บ้านกดจบการศึกษาไปแล้วนะคะ แต่ยังไงใครไปลองทำมาแล้วอะไรยังไงนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะว่าภารกิจมันมีอะไรบ้างมันมียังไงนะคะ จะได้แบบเป็นแนวทางด้วยเผื่อใครเขายังงงๆอยู่หรือว่ายังไม่ได้ไปทำนะคะ แล้วก็ย้ำอีกรอบนึงที่เขาย้ำนักย้ำหนาก็คือเหมือนกับว่าทำได้ตระกูลละหนึ่งครั้ง ถ้าสมมุติเรารับ quest ทิ้งไว้อะแล้วเราไม่ได้ทำพออีกวันหนึ่งมา on เนี่ยมันก็นับเป็นของ ก็คือเท่ากับเสียรอบเลยนะคะ โอเค นั่นแหละ โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวแม่บ้านพาไปดูร้านค้าเพิร์ลกันเลย ไปเลยฟิว อ่ะรายละเอียดแบบเอ่อร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกสาม นะคะ วันนี้ก็จะมีแพ็กเกจมาของมังกรแดงนะคะ เป็นไข่มังกรนะ แล้วก็มี อ่าเต็นท์ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีห่อสารพัดประโยชน์ สามสิบ วันนะคะ นี่คืออะไร มันจะลดราคาหรอ โอ้เหมือนมันจะพ่วงมากับถาดเมิร์ฟนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันอีกทีนึง มันก็มีความทรงจำแห่งแสงจันทร์ลดราคา ท่านจะเลือกสิ่งไหน แพ็กเกจเรื่องรับ monster สัตว์เลี้ยง โอ้ แล้วก็มีแพ็กเกจม้าที่สมบูรณ์แบบนะคะ ใบปิดทักษะพาหนะหกบวกสาม แล้วก็มีนักเวสกอปปี้สองบวกหนึ่ง แล้วก็ชุดลดราคาประจำสัปดาห์นี้นะคะ เป็นชุดของเบอร์เซอร์เกอร์ ชื่อชุดโอทาเรนซ่านะคะพรีเมียม โอเค ไปดูกันในเกมกันดีกว่าเลยค่ะ ไปเลยฟิว อ่ะค่ะเข้ามากันแล้วนะคะสำหรับร้านค้าเพิ่มเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอเค มาตรงนิวกันก่อนนะคะ ก็ไหนขอดูสิอันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้จะเป็นเอ่อ วี พี นะคะ หรือว่าหอสารพัดประโยชน์ สามสิบ วันนะคะ ราคา สามร้อยสามสิบ บาท แต่ว่าคุณจะไม่ได้เอ่อแค่เพียงหอสารพัดประโยชน์อย่างเดียวนะคะ คุณจะได้ถาดสีของเมิร์ฟสามร้อยเอ้ยสามร้อย ถาดสีของเมิร์ฟสามสิบ วันด้วยนะคะ อารมณ์ก็คือง่ายๆก็คือซื้อ วี พี แถมถาดสีของเมิร์ฟนะคะ นั่นเอง <laughs> ต่อไปค่ะ ค่ายและผู้ดูแลนะคะ ลดราคาจาก สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะ โดยที่ เอ่อ ในเซตเนี่ยประกอบไปด้วยค่าย ก็คือเต็นท์นั่นแหละ เต็นท์หนึ่งอันนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาเมดหรือพ่อบ้านนะคะ เอ่อ จะเอาเป็นคลังหรือว่าตลาดซื้อขายก็ได้นะ เลือกได้สองตัวด้วยกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค ถ้าใครยังไม่มีเต็นท์ก็คุ้มอยู่นะ ได้ mage แถมด้วย แต่อันนี้ทางนั้นก็แล้วแต่นะคะ ว่าเราอะต้องการเต็นท์หรือเปล่า ต้องการ mage หรือเปล่า ถ้าต้องการพอดีเนี่ยมันก็คุ้มเลยนะคะ เพราะเต็นท์มันก็ราคาเพียวๆมันก็เท่าไหร่อะ สองพันปะ จำไม่ได้ โอเคค่ะ ต่อไปความทรงจำแห่งแสงจันทร์ไอนะคะ ไม่มาขอเรียกเป็นหนึ่งแล้วกันเนาะ ความทรงจำแห่งแสงจันทร์หนึ่งนะคะ ก็ราคา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะคะ ได้รับความทรงจำของช่าง สามสิบ อัน เสียงคำรามของบาน สาม อัน หินคอน สามสิบ อันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าสินค้าโบนัสนะ ก็มีเป็นของในเกมมาแหละค่ะ ก็มี เอ่อ อะไรอะ สะเก็ดแห่งความทรงจำ ห้า อันอะไรพวกนี้นะคะ ก็อันนั้นมันไปโฟกัสไม่ได้อยู่แล้วนะ ซื้อได้ตะกูละห้าครั้งนะคะ ก็ใครอยากได้ความทรงจำของช่างอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่บ้าว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าก็ดีกว่าซื้อราคาเต็มมันเนาะ ต่อไปค่ะ ความทรงจำแห่งแสงจันทร์สองนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ได้รับความทรงจำของช่างทั้งหมด หนึ่งร้อย อัน เสียงคำรามของบาน สิบ อัน แล้วก็หินคอน หนึ่งร้อย อันนะคะ แล้วก็มีสินค้าโบนัสนะคะ อีกสี่อย่าง อันนี้แม่บ้านอาจจะอ่านไม่ครบนะ เพราะว่า แม่บ้านรู้สึกว่า ถ้าอันไหนที่มันเป็นของในเกมอะแม่บ้านจะไม่ค่อยโฟกัสตรงนั้นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นของในเกมเนี่ยมันหาในเกมก็ได้อะไรเงี้ย มันก็เหมือนเป็นแค่ของแถมนะคะ อันนี้ทางนั้นก็ลองพิจารณากันดูนะว่าตัวเองชอบเซตไหนต้องการไหม อย่างสงครามช่างอย่างที่แม่บ้านบอกก็คือ แม่บ้านก็รู้สึกว่าถ้าซื้อเดี่ยวๆมันก็เออมันก็ดูมันก็ดูแพงใช่ป่ะ แต่อันนี้มันก็มีเหมือนแถมนู่นแถมนี่มาให้ เออ ก็ได้อยู่เพราะว่ามันลดราคาด้วยนะคะ ดีกว่าไปซื้อแบบราคาเต็มแล้วไม่ได้อะไรเลย อ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ แพ็กเกจมังกรแดงข้ามคืนฤดูร้อนนะคะ ราคา เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาท โดยที่แพ็กเกจนี้จะมีหอหอสารพัดประโยชน์ สามสิบ วัน หนึ่ง อันค่ะ หนังสือลับแห่งโอมูล สิบห้า วัน หนึ่ง อัน แล้วก็จะมีน้องมังกรให้นะคะ น้องมังกรหน้าตาแบบนี้เป็นไข่นะคะ ไม่ว่าน้องจะ tier อะไรนะ ทุกคนน้องก็จะยังเป็นไข่มังกรแบบนี้นะคะ โดยที่ความพิเศษของน้องคือเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากให้น้องทำอะไร เช่น ลดเวลาตกปลาอัตโนมัตินะคะ หรือว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ แม่บ้านขอโทษ น้องเนี่ยเป็นลดเวลาตกปลาอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนสามารถเลือกได้ ว่าจะให้น้องทำอะไร อีกนะคะ อันนี้มันเรียกเป็นทักษะติดตัวหรืออะไรนะแม่บ้านก็ลืม แต่เอาเป็นว่าเนี่ยเขาเขียนไว้ว่ามันลดเวลาตกปลาอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ไหม แต่แล้วทีนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นเพิ่มค่าประสบการณ์ทักษะ หรือเพิ่มค่าประสบการณ์ชีวิต หรือว่าเอ่อเพิ่มอัตราการได้รับความรู้และความรู้ขั้นสูงนะคะ แล้วก็ค่าความทนทานลดช้าลง เหมือนเป็น skill ของน้องนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือปกติมันจะสุ่มใช่ไหมอ่ะ อันนี้ไม่สุ่ม หมายถึงว่าเราเลือกได้เลยนะคะ อันนี้เป็นความพิเศษเฉพาะมังกรไข่ตัวนี้นะคะ แม่บ้านขอเลือกเจ้าไข่มังกรแดงนะ แล้วก็ในแพ็กเกจเนี่ยนอกจากจะได้น้องมังกรอีกหนึ่งตัวแล้ว พี พี แล้วก็หนังสือลับโอมุนก็ยังจะมีได้เอ่อกล่องกำจนภัยอันหรูหราหนึ่งอันนะคะ ให้กล่องสุ่มเราหนึ่งอัน แล้วก็คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop item หกสิบนาทีห้าอัน แล้วก็ตำราคำสาปแห่งโชคหนึ่งร้อยนาทีห้าอันนะคะ โอเค เขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไม่สามารถลงทะเบียนที่ตลาดซื้อขายได้นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เอ่อ แพ็กเกจมังกรแดงข้ามคืนฤดูร้อน ทำไมมีสองอันละจ๊ะ แม่บ้างขอดูก่อน มันต่างกันยังไงอะเนี่ยฮะ แม่บ้างขอดูแป๊บ มันก็ไม่ต่างกันเลยนะคะ แต่ว่ามันซื้อได้ตระกูลละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ แม่บ้านก็ไม่รู้อันนี้เขา ทำไมมัน ทำไมมัน ทำไมมันมีแพ็กเกจแบบสามอันเลยอะคือประมาณว่าซื้อได้ทุกคนละหนึ่งครั้งแล้วซื้อได้สามรอบอย่างเงี้ยเหรอ แล้วทำไมไม่แบบให้มันเป็นไอ้นี่ทีเดียวไปเลย ทำไมไม่คือขึ้นไปเลยว่าซื้อได้สามครั้งต่อตระกูลอะไรเนี่ย แต่ reset ทุกวันจันทร์ก่อนเที่ยงคืนนะคะ โอเค อันนี้แอบงงนิดนึงเพราะว่าแพ็กเกจมันเหมือนกันเลยสามอันเนี่ย แล้วมันต่างกันยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่บ้างขอดูตัวน้องหน่อย หรือว่า โอเคต่อไปนะคะใบเปลี่ยนทักษะพาหนะหกบวกสามนะคะ ก็ราคาสามร้อยหกสิบบาทนะคะ โดยที่ได้ทัดใบเปลี่ยนทักษะพาหนะทั้งหมดเก้าอันนั่นเองนะคะ ก็เหมือนจ่ายราคาหกอัน แต่ว่าไว้บวกอีกสามหนึ่งสรุปรวมเป็น เอ่อเก้าอันนะคะ แล้วก็มีห่อเสริมประสิทธิภาพมาหายากนะคะ ก็เป็นห่อสุ่มนะคะ ว่าเราจะได้ของอเวกมาอันไหนนั่นเอง ต่อไปค่ะ กิจกรรมนักเวทสกอตปี้สองบวกหนึ่งนะคะ ก็ราคาหกร้อยบาทนะคะ จะได้ทั้งนักเวทกอปปี้ทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะคะ ก็คือ สองบวกหนึ่งนั่นเอง โอเคค่ะ ต่อไปแพ็กเกจเลือกรับ monster สัตว์เลี้ยงนะคะ ราคาห้าร้อยสี่สิบบาท โดยที่แพ็กเกจนี้จะมี monster เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ มีออกแดง เออ แล้วก็มีตัวอะไรเนี่ย โกเลมนะคะ ต้นไม้วิญญาณ มีน้ำตาลคามาซิเวียโว แต่ว่าน่ารักก็น่ารักนะ <laughs> แต่ว่าโหดก็ดูโหดนะคะเนี่ย มาดูหน่อย โอ้ น้อง แล้วก็มี เอ่อ เซนทอร์นะคะ ดูดูซิ อ๋อ อันนี้ก็ถ้าเปลี่ยนทีหน้าตาก็เปลี่ยนนะจ๊ะทุกคน อันนี้คีเมียร่านะคะ ว้าว ร่างสาม ร่างสีนี่เท่จัง เป็นไปเหมือนกระทิงนะคะ ร่างแรกเป็นเหมือนน้องหมานั่นเอง โอเค แม่บ้านอาจจะเปิดให้ดูไม่ครบนะ ต้นไม้อ่ะ อ๋อ ต้นไม้ตัวใหญ่ขึ้นนะคะ <laughs> ตัวเบลเลอร์เลย มาลองกดเล่นกันดูได้นะ ตรงนี้มันเป็นการดูนะคะ ว่ารุ่นถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงรุ่นสองรุ่นสามหน้าตาจะเป็นยังไง แต่ถ้าสมมติใครชอบหน้าตาแบบอันไหนเนี่ยก็ได้มาแล้วก็กด กดคงสภาพไว้นะคะ ว่าเออฉันจะเอาหน้าตาแบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างงี้ โอเคต่อไปค่ะ ชุดคูโนะใหม่นะคะ โอ้ทำไมสวยจังล่ะ
ไม่สนใจนะ
ไม่รู้ว่าเป็นชุดใหม่เซิร์ฟเราแต่ว่าเก่าเซิร์ฟอื่นก็เอาเป็นว่ามันเข้าเซิร์ฟไทยมาแล้วนะคะ ชุดนี้ชุดชุดอึนยู สวยจัง ทำไมมันสวยจัง <laughs> ราคาแปดร้อยบาทนะคะ เป็นชุดมาของคูโนะเป็นแบบพรีเมียมด้วยนะ เพราะว่ามีอาวุธเอาไว้ให้ดูอ่ะดูสิ สวยมากอ่ะ โอเค ต่อไปเราไปดูอันอื่นกัน ของเซลล์ เซลล์ก็มีนี่ชุดของเบอร์เซอร์เกอร์ที่ลดราคานะคะ เหลือหกร้อยบาทนะคะ ชุดโกทาเรนซานะคะ หน้าตาแบบนี้ โอเค แล้วก็มีลดราคาเออใบขยายช่องตัวละครด้วยนะคะ จากแปดสิบบาทเหลือสี่สิบบาทนะคะ ซื้อได้ตระกูลละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ <laughs> ส่วนช่องเบสก็ไม่มีอะไรอันนี้เคยพูดถึงไปหมดแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้ว บางอย่างก็ยังลดราคาอยู่ทุกคน บางอย่างยังขายอยู่ ก็ใคร สนใจอะไรก็อย่าลืมนะคะ มาดูกันได้แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าอะไรเป็นยังไงก็ดูคลิปย้อนหลังของแม่บ้านสัปดาห์ที่แล้วได้นะจ๊ะ โอเคค่ะ หมดแล้ว คูโนสวยมากอะขอชม คืออันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนอะแต่พอดีแบบเห็นแล้วแม่บ้านชอบ แต่แม่บ้านไม่ได้เล่นคูโนหรอกนะ โอเคค่ะ อ่ะ ถ้าไงวันนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ เนื่องจากว่ามันมีเพียงเท่านี้จริงๆนะคะสำหรับกิจกรรมแล้วก็ร้านค้าเพิร์ลสัปดาห์นี้นะคะ ก็สัปดาห์นี้จะเน้นหนักไปทางสัตว์เลี้ยงนิดนึงนะ ก็มีสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงค่อนข้างเยอะนะคะ โอเค ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจอยากสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยนะคะ มันกำลังใจที่ดีให้แม่บ้านมากๆเลย แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยนะคะ Love you love you โอเค เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะ บ๊ายบาย